อยู่โดยคนครับมื้อนี้ครับ พบปล่อยเอาอย่างไรครับมื้อนี้มาหว่านเขาครับ หว่านเขาแต่ว่าใส่เครื่องหว่านนะครับ ใส่เครื่องหว่านนะครับบ่ได้ใส่คนนะครับ คนก็เป็นผู้คุมเครื่องนะครับ หว่านไปครับ หว่านเขาครับอากาศดีครับมื้อนี้ครับท้องฟ้าโปร่งนะครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับอากาศดีครับ นะครับบ้านเราก็นะครับ นี่เม็ดเขาครับเม็ดเขาน้ำพื้นนะครับ นะครับเม็ดเขาน้ำพื้นนะครับ นะครับ วันไปครับ หว่านเขาครับมื้อนี้ครับอากาศดีนะครับ หว่านไปครับเดี๋ยวรถกับมาไถกับมาปั้นนะครับนะครับใส่โรตารี่ปั้นดินนะครับพรวนดินเขากับเม็ดเขานะครับ นี่นะครับวิถีชาวนานะครับ วิถีชาวนาวิถีชาวนานะครับต้องฮอดหน้านาต้องเฮ็ดนาครับ หว่านเขาครับ แต่ก่อนเป็นนาดำครับ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาเป็นนาหว่านนะครับ คือค่าแรงบ่ไหวนะครับในการจ้างคนดำนานะครับ แล้วก็ฝนฟ้าบ่ตกต้องตามฤดูกาลครับเลยบ่สามารถนะครับ ที่จะเฮ็ดตาม เก่าได้นะครับก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ ขอขอบคุณนะครับสำหรับ ผู้รับชมนะครับฝากกด ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ